สวัสดีครับผม
สวัสดี
สวัสดีครับวันนี้
ดีเราอยู่ที่
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบางน้ำผึ้งนอกนะ
บางกระเจ้า อ่ะ
ก็คือพูดง่ายๆก็บางกระเจ้าอะนะ
บางกระเจ้า
ตอนนี้เราขึ้นเรือผมนั่งเรือมาจากฝั่งนู้นนะฮะโอ้โหแบบสวยงามนะเป็นเรือแพขึ้นได้เฉพาะมอไซค์กับคนนะฮะรถยนต์ขึ้นไม่ได้นะ คนเขามอไซค์มาจอดฝั่งนี้แล้วเขาไปทำงานฝั่งนู้นก็มีนะฮะ ตรงนี้อยู่ที่วัดบาง วัดวัดบางน้ำผึ้งนอกนะเรามาจอดมอไซค์กันวันนี้เราเอาจักรยานนี่ มาอีกแล้ว
มิ้น
ประมาณอะไรนะ
มิ้นมิ้น
เอารถจักรยานใส่ ใส่ ใส่มอไซค์ไปขี่กันนะ
คันนี้ก็จะเป็นอ่ารถ
โอ้โห
ที พี ครับผม Time Trial
บางคนบอกว่ามีมีมอไซค์ เอาจักรยานไปได้ไหมเราก็เอาจักรยานพับนะ
อืม
เนี่ยลองลองวอร์มกันไหม เราก็ไปขี่นะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะขี่เข้าไปเส้นนี้แหละนี่สะพานปูนเนี่ย
อืม
โอ้โหสุดยอดเลยนะจะบอกให้ไม่รู้เดี๋ยวเราไปหาข้าวเช้ากินก่อนตอนนี้หิวข้าวแล้ว
แล้วออกไหนเนี่ย อันนี้คือไม่รู้อะไรเลยนะแล้วชวนผมไปเนี่ยนะ
ฮะ รู้นิดหน่อยนะรู้นิดหน่อยแต่ว่าผมไม่ได้เป็นสายแบบสายประเภท
อ๋อ
กินกาแฟตอนตอนนี้ปวดขี้แหละ
ก็ต้องไปหาร้านก่อน
ไปหาร้านขี้ก่อนนะไปหาที่กินเดี๋ยวไปหาร้านที่มันมีห้องน้ำสะอาดสะอาดหน่อยนะฮะนี่เดี๋ยว ส่วนเจ้าที่ก่อนนะฮะตรงนี้ก็คือแผนที่นะ เขารับดูดวงกันด้วยนะแผนที่เนี่ย เนี่ยเขารับดูดวงกันด้วยนะแถวนี้ ตอนนี้เราอยู่อ้าว you are here คุณอยู่ตรงนี้นี่เราก็มีร้านโหพบลงพบรักอะไรเยอะแยะไปหมด วันเนี้ย โหฟาร์มเห็ดแดงบางกระเจ้านอกโอ้เยอะแยะนะตรงนี้เป็นบางกระเจ้านะฮะคุ้งเนี่ยคุ้งแม่น้ำเจ้าพระยาตรงเนี้ยเขาเรียกว่าบางกระเจ้าเป็นเกาะนะฮะเหมือนเกาะเกร็ดเลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้ตัดขาดนะฮะตรงนี้ก็มีสะพานอะไรของเขาเป็นเนี่ย มีที่เที่ยวเยอะนะฮะเดี๋ยวเราจะไปทางสะพานปูนเนี่ยโอ้โหเข้าไปอย่างนี้เลย นะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะสวยเขาว่าเป็นปอดนะฮะปอดของกรุงเทพเลยนะบางกระเจ้าอ่ะโอโซนอันดับหนึ่งของกรุงเทพนะเชื่อป่ะ มีโอโซนเป็นอันดับหนึ่งของกรุงเทพเลยนะ
อ่าฮะ
ก็คือว่า
อันนี้คำนวณตังค์อยู่ครับ
อ๋อเหรอคำนวณตังอะไรอ่ะ อ่ะไม่เป็นไรวันนี้คุณเอาอะไรมา speed
เอา speed มาคันนี้ up เรียบร้อยทำเรียบร้อยแล้ว
หมายถึงเปลี่ยนยางแล้วเหรอ
ไม่ใช่ครับคดีครั้งที่แล้วมันมีปัญหาเรื่องน็อตไปดูคลิปของพี่ได้
ยังไม่เปลี่ยนเหรอ เออคราวที่แล้วเราไปขี่ที่ที่นี่นะ
ครับ
ที่นี่นะฮะดูหน้าดูตากันหน่อยนะเดี๋ยวไม่เห็นหน้าติดตาเอาหน้ากากมา ไม่ต้องใส่หน้ากากหรอมั้งตรงเนี้ยไม่มีใครเนาะ
เนาะ
นะ ก็นี้คราวก่อนเราไปขี่ที่นนท์นะ
ที่นนท์ใช่
ไอ้คันสีน้ำเงินอ่ะ
น้ำเงินน้ำเงิน
ตอนนั้นผมเพิ่งลงผมเพิ่งลงคลิป
ล้มล้มไปทิ้ง อืม
เขาบอกว่า ผมอ่านว่า imposter
อ่า แล้วมันอ่านว่า
imposter ก็เขาบอก in impasse เขาบอก impasse
in part
อ่าจำไว้นะ
อ่า
คุณเป็นเจ้าของอ่ะ
in part
คันนี้ชื่ออะไร
คันเนี้ย
คันที่แล้วชื่ออาญาคันนี้ชื่ออะไร
อันนี้ลิโดครับ
ลิโดติดชื่อยัง
ลิโด ยังครับ
ยัง
เพื่อเปลี่ยนใหม่อีกรอบ
ลิโด
ลิโดแปล
ไม่เปลี่ยนหรอมั้งเปลี่ยนทำไมอ่ะคันนี้สวยขนาดนี้
ลิโดแปลว่าเข็ม ลิโดแปลว่าเข็ม
อยู่ในหนังเรื่องเดียวกันเหรอ
ใช่
อาญาคือใครตัวละครไหนอาญา
อาญาก็ Game of Thrones ที่เป็นผู้หญิง
แล้วลิแล้วลิโดล่ะ
ลิโดคือดาบของอาญา
อายะอาวุธ
ใช่
ลิโดเป็นชื่ออาวุธเหรอ
ใช่ลิโดเป็นชื่ออายุอาวุธ
เอ้า อาญาคือชื่อคนผ
ชื่อู้คนเป็นผู้หญิง
หญิงผู้ชาย ผู้หญิงที่ถือดาบ
ตัวเล็กๆ ใช่
ถือดาบลิโด
ใช่ลิโด
อยู่ใน Game of Thrones
ใช่เป็นดาบเป็นดาบ
ไอ้ยานี่ถ้าคุณคุณคุณไปจ้างสติ๊กเกอร์ตัดที่สวยๆนะลิโดอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
ต้องฝั่งไหนวะฝั่งนี้ฝั่งนี้โอ้ ฝั่งนี้ดาฮอนแกก็กินเนื้อที่แล้วกัน <laughs> แกกินไปหมดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
นะอ่ะตรงนี้ก็ได้นี่ตรงนี้นะ
เอาแบรนด์อย่างเดียว ได้ได้ได้
แต่ฝั่งนี้มันมันติดนะฝั่งนี้มันติดที่พับฝั่งนี้โล่งดี
อ่าฮะ ครับ ใช่ ใช่
ของผมชื่ออะไรดีอามิน
อามิน
<laughs> อาเมีย
อาม่า
<laughs> ของผมเป็นมินทีหนึ่งนะก็คือล้อสิบสี่นิ้วนี่นะฮะ
เมนที่หนึ่ง อ่า
นะ ก็มีอุปกรณ์ครบ อ่ะวันนี้ผมเอาสิบสี่นิ้วมาคือผมเสียเปรียบคุณนะ
เสียเปรียบ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้ความเร็วไง เราก็ปั่นไปเรื่อยๆใช่
อ่าตรงนี้เราไม่เราปั่นสะพานปูนนะ
นะ
หิวยัง
หิวหิวหิว
เออไปแล้วไป
หิว
มาเดี๋ยวไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
ครับ
ผมผมผมขึ้นเรือไม่ทันด้วยผมขึ้นเรือตกเรือเที่ยวสุดท้ายผมเลยมาช้าสิบห้านาทีเลย
น่ารักดี อืม อ๋อถึงว่าไม่เปียก
ฮะ
ทำไมถึงเปียก
เปียกนะ
ตกเรือ
ตกเรืออ่า โอเคไปไปกัน ไปกัน
เย่ ไป หูเสียงมันโผล่โผล่เนาะ
ไปยัง นะ เอาละผมต้องถือไม้ไปด้วยนะเพราะฉะนั้น
โคตรแจ๋วอะ
ฮึบ เอ้ย ตอนนี้ผมก็จะหนักหน่อยนะเพราะว่า อารมณ์ประมาณเกียร์เดียวอะ speed เดียว
แต่มันก็ เวลามันได้รอบมันก็ไปง่ายไง
ใช่เวลามันได้รอบมันโอเคนะ วู้ มาแล้ว
วันนี้อากาศดีด้วย
เดี๋ยวเราไปหาร้านแบบ บนยอดไม้นั่งกินอาหารเช้าสักหน่อยนะเป็นฟงเป็นไฟอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สบาย โอ้โหโห
ไม่ได้เอาขวดน้ำมาหรอก
พบรักก็ดีนะ นี่พบรักพบรัก
โคตรแจ๋วเลย
พบรักบางละที่ชื่อก็กินขาดเลยนะ
เดี๋ยววันไหน มาใหม่หนึ่งรอบ
เหมือนนี่ไหมแม่กำปองไหม
เหมือน
อันนี้ โอ้ยเดี๋ยววันอาทิตย์นี้เจอแม่กำปองจริงเลยเคยดูนะ
จริงอะ
โอ้โห
เฮ้ยพี่มีสนามเทนนิสข้างบน
ไหน
เนี่ยข้างบนเรา
เอางั้นเลยเหรอ
เนี่ยสนามบาสอะ
ข้างบนเหรอ มิสเตอร์ที มิสเตอร์ที
ทีนี้คือกาแฟทาง
เอ้ย เอ้ย นะ คนเรา นะห่วง นะ ขี่ก็จะขี่ห่วงก็จะห่วงถ่ายเอา
เออ
เอานะแต่ถ้าไม่มีภาพแล้วนะ สมาชิกก็จะไม่เห็นใช่ไหม
ใช่
จะไม่เห็นบรรยากาศอย่างนี้ ดูดิ
นี่มันเหมือนแบบป่าจูราสสิกพาร์คใน
วันนี้เรามีเวลาเยอะผมจะพาคุณแบบชนิดแบบโอ้โหนี่ตรงนี้สวยอะ
เฮ้ยอ๋อแล้วมันก็เป็นทางแยกๆไปอย่างนี้คือเราไปได้ทุกทางเลยใช่ไหมเนี่ย
แต่มันโคตรโหดเลยอะมันไม่มีเนี่ย
ที่กั้นฮะ
เออ อ่ะเราไปฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน
พบรัก
ยอดไม้คาเฟ่อยู่ทางไหนวะมันชี้ไปทางไหนวะ เฮ้ย แบงคอกทีเฮาส์ไปที่ยอดไม้ก่อนไหมไปนั่งกินกาแฟกันก่อนดีกว่า
ไป ไปไปไป
แบงค์ ทีเฮาส์บางกอกทีเฮาส์ยอดไม้คาเฟ่นี่ลูกศรมันไปทางนี้ใช่ไหมเนี่ยลูกศรมันอะไรกัน
ได้ขวามือเราไงพี่เก้าสิบเมตร
เออ ฮะ
เก้าสิบเมตร
เรากินอาหารเช้าก่อน
ไป
เนาะเพราะว่าตอนเนี้ยอยากจังแล้วเนี่ย
ไป